โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  เดิน มาหนูตองกัน เดินตามย่า เดินเลยลูก
ด้วยบ้านแล้ว ไปไป
ไปไปเดินเดินเดิน สังโฆเมสรณัง สังโฆเมสรณังอัญญัง ยัง เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสมภินิมิตสาวุธันตังคริเมขลังอุทิตโพระทเทติมารัง อานาติธรรมวิธินาทิตวาพุทโธตังโต อารา
จะ
อิติตัสสะธรรมบุตัสสะทารุตังตังตาวัง โยชนะวัฏฏะคุริมาลวันตังอิทิปังธนวันโตชิตวามุนินโทตันเตชิสาภวตุเตชยมังคละนี้ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวัคคินิยาจินจายสุขวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคละนี้ สัจจังวิหายมติสัจจกวะเกตุงวาทาติโรติยมนาภาติ
ไม่มา
ตังปัญญาปฏิโย วามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นัง ทิตวานเนกวิวิธานิสุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนะโรสพัญโยมหาการุณิโก นาโถหิตายะสัพพปานินางพอแล้วคุณย่า ปุเรตวาปารายได้สามรอบแล้วคุณย่าพอแล้ว
ก็อะไร จะมัน
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง สาธุขออำนาจพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีแก่ชาวโลกสรรพสัตว์เวไนยสัตว์ทั้งหลายตลอดถึงเทวดาและมนุษย์ อินพรหมยมยักษ์ทั้งหลายได้น้อมหัตถ์นมัสการได้กล่าวอาราธนา องค์พระสยามภูยานได้ประกาศพระศาสนายิ่งยืนนาน ตั้งแต่ครั้งยังมีพระชนชีพประกาศไปใน ทุกทิศ เป็นจำนวน สี่สิบห้า พรรษาการในการครั้งนั้น มีสิริ อายุได้ แปดสิบ ปีจึงได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน เอาคำสอนขององค์พระศาสดาจารย์ มาดำเนินวิถีชีวิตเป็นพุทธมามกะ ของชาวพุทธ ซึ่งมีพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญมีพระธรรมคำสอนมีองค์พระชินวรเป็นประธาน รวมแล้วเรียกว่าพระรัตนตรัยพระสงฆ์องค์แรกผู้รู้การผลคือโหราศาสตร์ โกณทัญญะรามผู้เคยพยากรณ์บุรุษลักษณะในการครั้งนั้น ฉะนั้นณวันนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือในนามเจ้าชายสิทธัตถะผู้ได้อุบัติขึ้นมาเป็น ทายาทสากยวงศ์แห่งกรุงกบิลพัสในการครั้งนั้น จนได้ออกทรงพิเนกกรมได้เป็นพระสยัมภูญาณ เป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดังบาลีที่ว่าสัทธาเทวมนุสสานังโลกัสสะบัดนี้ ขอบุญกุศลตรงนี้จงบังเกิด กับพระเจ้าเปิดโลกพุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทู นะโมเมพุทธชยมัง สีโลเมพุทธเต เชนะ สาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง สังฆรัตนังสุยหังสัพพโรโสอุปัทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสตุสัพพสังกปา ตุยหังสมิทันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวาสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพาทาอากาสปะพะตะวนะภูมิคังคา มหาสมุทธาขออำนาจบุญบารมีแม่น้ำทั้งห้าที่ได้กล่าวด้วย พระสัพพัญญูตญาณตลอดถึงพระรัตนตรัยแก้วของชาวพุทธทั้งหลายที่ได้เคารพเป็นที่พึ่งที่อาศัย สืบต่อไปขอจงเป็นอำนาจบุญบารมีวันนี้นำโชคลาภมามี นางผู้บริสุทธิ์ผู้ตั้งครรภ์ผู้ได้ลาภสองอย่างหนึ่ง ได้ ผู้มาทรงครรภ์ ตั้งอยู่ในครรภ์นำลาภมาในสองลักษณะหนึ่งผู้เป็นบุตรอยู่ในครรภ์ก็ได้หนึ่งส่วน ตัวผู้เป็นมารดาก็ได้อีกหนึ่ง